สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในวันพุธที่ 10 มกราคมปี 2567 ค่ะวันนี้ช่องมามี Oscar มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะนะไล่เลียงไปแต่ละจังหวัดค่ะทั้งข้าวเจ้านะคะมะลิเนาะข้าวเหนียวปทุมธานีนะคะทุกคนเราจะลุ้นกันไปเรื่อยๆนะรอดูนาปรังจะเป็นอย่างไรนะวันนี้ปรับขึ้นอีกแล้วนะใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านาปี 2566/67 นะคะจังหวัดนครสวรรค์ 12,500 บาทถึง 12,900 บาทจังหวัดพิจิตร 12,300 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดกำแพงเพชร 11,000 บาทถึง 12,500 บาทจังหวัดพิษณุโลก 12,000 บาทถึง 13,500 บาทปรับเพิ่มขึ้นมา 500 บาทค่ะจังหวัดสุพรรณบุรี 12,700 บาทถึง 12,900 บาทจังหวัดสุโขทัย 11,300 บาทถึง 11,500 บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12,100 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดชัยนาท 12,700 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดอุทัยธานี 11,500 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา 12,800 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ 11,800 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดปราจีนบุรี 12,400 บาทจังหวัดลพบุรี 12,000 บาทถึง 12,400 บาทจังหวัดนครนายก 12,500 บาทจังหวัดปทุมธานี 12,000 บาทถึง 12,300 บาทจังหวัดนครปฐม 12,500 บาทถึง 12,900 บาทจังหวัดอ่างทอง 11,900 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดสิงห์บุรี 12,300 บาท 2,300 บาทถึง 13,200 บาทจังหวัดราชบุรี 12,600 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดกาญจนบุรี 11,500 บาทค่ะรายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะนาปี 2566/67 นะคะจังหวัดสุรินทร์ 13,200 บาทถึง 14,200 บาทจังหวัดนครราชสีมา 14,200 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดอุบลราชธานี 14,000 บาทถึง 14,500 บาทจังหวัดบุรีรัมย์ 13,700 บาทถึง 14,300 บาทจังหวัดศรีสะเกษ 12,300 บาทถึง 14,200 บาทจังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 14,500 บาทจังหวัดมหาสารคาม 14,500 บาทถึง 14,900 บาทจังหวัดยโสธร 13,800 บาทถึง 14,300 บาทจังหวัดชัยภูมิ 13,200 บาทถึง 14,000 บาทจังหวัดอำนาจเจริญ 13,900 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดนครพนม 13,700 บาทถึง 14,500 บาทจังหวัดสกลนคร 13,200 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,500 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดเชียงราย 13,500 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,700 บาท จังหวัดหนองคาย 13,000 บาทถึง 13,700 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาท จังหวัดเชียงใหม่ 13,500 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดเลย 14,000 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างค่ะนาปี 2566/67 นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ 12,500 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดสระแก้ว 13,000 บาท จังหวัดพิจิตร 13,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 15,000 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 13,000 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 14,700 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดนครนายก 14,000 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะนาปี 2566/67 นะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ 12,200 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 13,300 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดชัยนาท 12,000 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 13,500 บาทถึง 13,600 บาท จังหวัดอ่างทอง 12,900 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 14,000 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดราชบุรี 13,400 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 12,800 บาท จังหวัดปทุมธานี 13,500 บาท จังหวัดนครนายก 13,000 บาทค่ะ รายการต่อมาเลยนะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวค่ะนาปี 2566/67 นะคะ จังหวัดขอนแก่น 12,700 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,500 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดสกลนคร 12,400 บาทถึง 12,800 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 12,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,700 บาท ถึง 13,500 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 12,700 บาท จังหวัดหนองคาย 12,300 บาท ถึง 12,700 บาท จังหวัดเลย 12,700 บาท จังหวัดเชียงใหม่ 11,700 บาท ถึง 12,300 บาท จังหวัดมุกดาหาร 13,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะ 500 บาทค่ะ จังหวัดลำพูน 11,600 บาท ถึง 12,300 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละณปี 2566/67 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 11,500 บาท ถึง 12,300 บาท จังหวัดเชียงราย 1,600 บาท ถึง 1,800 บาท จังหวัดนครพนม 1,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 11,300 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดเลย 9,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 1,800 บาทถึง 12,500 บาท และจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ 12,500 บาทถึง 13,500 บาทค่ะ ทุกคนคะมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย